ขออนุญาตร้องเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายนะครับต้องล่ำลากันนะครับร้องได้แค่2เพลงเท่านั้น ยังไม่ทันจะร้องเพลงโดนไล่ละ ขอบคุณนะครับพี่น้องชาวถนนคนเดินทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขจากใจผมวีเจเสือน้อยนะครับ เล็บมือน้องน้อยๆเบาหน่อยได้ไหม เนื้อตัวพี่ชายนะชักลายปีปน คืนหยิกยวนย้ำช้ำนะจ๊ะเดี๋ยวตายแล้วจะมานั่งบนพอสิ้นหน้าฝนบนหนาวตาย เล็บหักปักฝังกลางใจไม่เลือน ฝังจิตติดเตือนไม่เลือนลืมง่าย ยอมหยิกแผลเก่าเศร้าสี ไม่มีแนงนายเอ้าหยิกให้ตายด้วยเล็บมือนาง ขอบคุณครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับจากใจผมวีเจเสือน้อยไม่มีอะไรจะมอบให้นะครับนอกจากคำอวยพรดีๆนะครับอภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจัตตโลธรรมวัตันติอายุวันโนสุขังพลังร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุสาธุสาธุลาไปก่อนครับสวัสดีครับ